สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งกะสิพาทุกๆคน มาเบิ่งการเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูง ที่อยู่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้อัปเดตล่าสุดเลยเด้อค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเมษายนเนาะค่ะพี่น้อง มีข่าวดีสิมาบอกเนาะค่ะ คือเพิ่นเพิ่มจุดวางทางวิ่งเพิ่มอีกหนึ่งจุดเนาะ เป็นสี่จุดแล้วค่ะ สำหรับจุดเพิ่มจุดวางทางวิ่งนะคะ เพิ่นเพิ่มอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ เป็นจุดที่สี่เนาะ นั่นนะที่เห็นอยู่ไกลๆนะสีเหลืองๆนะ สองจุดเนาะค่ะ ฝั่งนั้นเนาะ อันนี้สิอยู่ฝั่งทางโคราชเนาะค่ะ เดี๋ยวสังเกตเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ นั่นน่ะ สีเหลืองๆไกลๆตาเฮานั่นเนาะ นั่นล่ะเป็นจุดวางทางวิ่งสองจุดเนาะค่ะ ที่อยู่ฝั่งโคราชเนาะ พอแต่อยู่ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งกรุงเทพนี่เนาะ เพิ่นก็มีการเพิ่มอีกหนึ่งจุดเนาะค่ะ นั่นน่ะ เป็นกรอบสีน้ำเงิน สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ ที่เห็นเห็นน่ะเนาะ อีกอันนึงก็อยู่ไกลๆพุ่นเนาะค่ะ นี่ล่ะจุดที่สี่ที่เพิ่นเพิ่มขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวสิพาข้ามไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ ฝั่งตรงข้ามกันกับสถานีรถไฟนี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาข้ามไปเบิ่งเนาะ นี่เนาะค่ะ ตอนนี้เฮามายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้วเนาะกับสถานีรถไฟเนาะ นี่นะจุดที่สี่ที่เพิ่นเพิ่มขึ้นมาเนาะค่ะ กรอบสีน้ำเงินน่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพามาเบิ่งตั้งแต่จุดแรกเลยเนาะ นี่คือจุดแรกเลยเนาะค่ะ ตอนนี้เฮามาถ่ายอยู่จุดนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวสิพาแล่นเบิ่งตั้งแต่จุดนี้ล่ะ จนฮอดจุดสุดท้ายเนาะค่ะ ซึ่งจุดที่สามนะ ที่เพิ่นเพิ่มจุดวางทางวิ่งขึ้นมา อยู่ในช่วงจุดที่สามนะ มื้อนี้นะ เพิ่นขนทางวิ่งมาไว้เต็มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเตรียมพร้อมที่สิขึ้นแล้วเนาะ สำหรับจุดที่สามเนาะค่ะ แต่ว่าจุดนี้นะคือจุดแรกเนาะ จุดแรกนี่คือนี่ช่วงที่เจ็ดเด้อค่ะ ที่เพิ่นขึ้นมานะเต็มแล้วเด้อค่ะนั่นน่ะ ช่วงที่เจ็ดที่ยังลอยอยู่นะคือเต็มแล้วเด้อค่ะ เพิ่นขึ้นเต็มแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้วางสนิทเนาะ นี่ก็เป็นความคืบหน้าอีกมื้อนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาแล่นเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ พาแล่นขึ้นไปเบิ่งจุดวางทางวิ่งจุดกลางๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคือจุดที่สามเนาะเนี่ย ช่วงนี้นะเพิ่นขนทางวิ่งมาเต็มแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง การเปลี่ยนแปลงก็น่าสิเร็วขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีการเพิ่มจุดวางทางวิ่งเพิ่มอีกแล้วเนาะ เป็นจุดที่สี่แล้วเนาะ ก็น่าสิเร็วขึ้นเนาะค่ะ มื้อนี้ล่าสุดเลยเด้อค่ะพี่น้อง วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ นี่น่ะ ทางวิ่งเนาะ เพิ่นขนมาไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ สำหรับจุด จุดที่สามเนาะค่ะ จุดวังนี้นี่เขาเอิ้นจุดที่สามเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นเป็นจุดที่สามน่ะเนาะ เพิ่นก็มีการลอย ลอยสลิงลอยหยังไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เตรียมยกนั่นล่ะ เพียงแต่ว่ารอความพร้อม รอความเรียบร้อยนั่นล่ะ หลังจากหั้นก็สิเตรียมยกขึ้นเนาะ นั่นน่ะ เพิ่นเตรียมลอยสลิงไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับจุดนี้เนาะ เสาตอม่อช่วงนี้ก็เริ่มเต็มแล้วเด้อค่ะนั่นนะ เพราะว่าทีมงานวางทางวิ่งนะ เพิ่นก็เต็มที่แล้วเนาะค่ะ สำหรับตอม่อนี่ก็สิเต็มทุกต้นแล้วคือกันเนาะ เฮาขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิได้เห็นทุกจุดทุกจุดเนาะ เราก็สิได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปทุกจุดคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีการเพิ่มจุดวางทางวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวหน้าสถานีรถไฟสูงเนินแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อยู่คนละฝั่งกันเนาะกับหน้าสถานีรถไฟสูงเนินเนาะค่ะ ก็สิสังเกตเห็นเนาะค่ะนั่นน่ะมันสิมีตอหม้ออยู่ต้นหนึ่งเนาะ เพิ่นติดหม้องวางทางวิ่งไว้แล้วเนาะ กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินน่ะเนาะค่ะนั่นน่ะ นั่นล่ะ เป็นจุดวางทางวิ่งเป็นจุดที่สี่เนาะค่ะ ที่เพิ่นกำลังเตรียมสิขึ้นเนาะก็คงจะเร็วขึ้นอีกเนาะค่ะ หลังจากนี้ไปเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เร่งเฮ็ดงานของเพิ่นอยู่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวออกจากจุดนี้เนาะค่ะนี่ เดี๋ยวเราสิไปจุดสุดท้ายเนาะค่ะ จุดวางทางวิ่งจุดสุดท้าย ว่าสิเปลี่ยนแปลงไปได้ส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอหมอช่วงนี้ก็เกือบเต็มเบิดทุกต้นแล้วเนาะค่ะ ก็สิสังเกตเบิ่งก็คือสิ้นสุดปลายเหล็กนะเนาะค่ะ ถ้าสิ้นสุดปลายเหล็กก็คือเต็มที่แล้วเนาะค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ สำหรับรองรับจุดวางทางวิ่งเนาะค่ะ มาช่วงนี้ก็ยังมีหลายต้นเนาะค่ะ ที่ยัง ยังบ่ได้เต็มเนาะค่ะ นู่นน่ะ จุดสุดท้ายเนาะค่ะ ที่เราเห็นอยู่เนาะ สีเหลืองๆน่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งจุดนั้นกันเนาะค่ะ ตอหมอแถวนี้ก็เต็มเบิดทุกต้นแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ นี่ก็เป็นจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้อง ที่พามาเบิ่งมื้อนี้เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ Kaikhan Banthung แน่เด้อค่ะ เฮากลับมาถึงจุดสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งจุดนี้กันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะค่ะ จุดนี้ก็ช่วงที่เท่าใดนี่ ช่วงที่หกเนาะค่ะนี่นะ ช่วงที่หกนะเพิ่นลงสนิทแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะนั่นนะ ก็ถือว่าเสร็จมาอีกขั้นหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝั่งนี้ช่วงที่หกเพิ่นก็วางสนิทแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ สำหรับฝั่งนี้เนาะ คลิปนี้เฮาก็สิมาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ Kaikhan Banthung เองก็บ่ได้พาไปไกลเนาะค่ะพี่น้อง พาเบิ่งตั้งแต่จุดวางทางวิ่งเนาะค่ะ ช่วงระยะ สี่จุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นเนาะค่ะ จากจุดวางทางวิ่งจุดแรกฮอดจุดสุดท้ายเนาะ เป็นช่วงของระยะทาง สี่จุดสอง กิโลเมตรเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแรงงานเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นแรงงานไทยทั้งเบิดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบริษัทไทยเนาะที่มาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิจ้างวิศวกรจีนเพิ่นมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เป็นการควบคุมดูแลของคนจีนเนาะค่ะ เพราะว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเท่านั้นเนาะค่ะ อันนี้ Kaikhan Banthung ก็เท่าที่ได้คุยกับคนเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนาะค่ะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ เฮาก็นำมาจากเมืองจีนนั่นล่ะค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็นำมาจากเยอรมันเนาะค่ะพี่น้อง เท่าที่ Kaikhan Banthung ได้คุยกับผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะค่ะ เพียงแต่ว่าเฮาก็บ่สามารถที่สิเอาเพิ่นมาออกสื่อได้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเฮาได้คุยกันจริงๆเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ